สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ เมืองตลุงผักสดนะครับ คลิปนี้อยู่ที่ร้านขายผักนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ พามาชมกับของที่ขายนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จะขายดีหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ของที่เราถ่ายให้ดูเมื่อคืนก็เยอะอยู่นะ แต่มาช่วงนี้ เพราะว่าทางร้านเราขาย 24 ชั่วโมงเนาะ มันก็จะยุบเยอะเหมือนกันนะครับ ดูครับ ประมาณนี้ครับ มาเอาผ่าฟักทองคิดคำคมไว้นะ เรือ ผ่าฟักทองต้องคิดคำคมไว้นะ เดี๋ยวจะไป <coughs> โอ้ย นี่กรุ่นนะ យប់មិញ ប៉ះភ្លៀង ភ្លៀងយប់មិញមើលតែ เรียบร้อยเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ